สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้เอกนำรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับที่สนามมวยทีมมวยราชดำเนิน เป็นการชกเพื่อแก้มือของ คู่นี้ครับเป็นการชกระหว่างสมิงดำ ฉ.อจลบุญ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับนี่เห็นข้างหน้ามองข้างๆก็จำได้เลยครับ โยธิน เอฟ เอกรุ๊ป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ในอดีตที่ผ่านมาครับเคยเจอกันหนึ่งครับเคยเจอกันหนึ่งครั้งครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย วันนั้นนี่เป็นทางด้านสมิงดำครับเอาชนะได้ วันนี้มีโอกาสแก้มือล้างอายอีกครั้งครับสำหรับโยธิน จะแก้มือล้างอายได้หรือว่าจะโดนย้ำแค้นอีกครั้งครับรอติดตาม ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ มีชนะเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงที่เวทีมวยเจ็ดสี เรามาชนะรณชัยต่อรามินทา แล้วก็มาพลิกชนะโยธินเอฟเอกรุ๊ปล่าสุดก็สะดุดแพ้คมเพชรโชติบางแสนที่ เวทีมวยเจ็ดสีครับขณะที่โยธินเอฟเอกรุ๊ปครับไม่ต้องพูดถึงครับสไตล์การชกที่ เข่าในเหนียวแน่นของเขาครับ ฟอร์มหลังชนะนาวาเอกสิทธิบุญธรรมชนะชัยล่าพอหลักบุญ แล้วก็มาพลิกแพ้สมิงดำล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับ โอ้ล่าสุดก็สะดุดแพ้นักชกต่างชาติครับ ที่เซอร์ซอสวีน่ามวยไทยในรูปแบบมวยสามยกครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินตยศ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับ ห้าสี่ เคยชนะมา บนเวทียกที่สองครับเดินเปิดเกมเข้าหาตามเกมตามสไตล์แล้วครับโยธิน ไปเรื่อยๆไปเนิบเนิบครับแต่ว่าข่าวนายนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ พลังข้อแขนของเขาครับ วันนี้ชกน้ำหนัก ที่ตกลงเท่ากันครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่มีการต่อใครต่อใครครับ มาดูว่าเกมจะจบแบบไหนครับจะต่างกับครั้งที่แล้วหรือไม่ครับแข้งขวามาก่อนครับจังหวัดนี้ ของโยธินครับ นี่ครับสับขาเจาะยางครับทางด้านสมิงดำ แข้งขวาโยธินครับว่าดึงตัวหลบได้ครับจังหวะนี้ บีบกดดันเข้าไปเรื่อยๆครับ โยธินเอฟเอคุกถิ่นเก่าคำชะโนดครับคือชื่อเสียงเรียงนามของเขาครับพักให้น้ำสักครู่ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับมาดูครับว่าที่เหลือหลังจากนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่ใครต่อรองครับ ครับสมิงดำพยายามจะวางแข้งสาดยาวๆครับรูปร่างของชกนี่ดูได้เปรียบชัดเจนครับ แต่ว่ายืนระยะไปแล้วจะเป็นอย่างไรครับแข้งขวามาถีบซ้ายเบรกไว้ครับทางด้านสมิงดำโยธินไม่สนใจครับจิ้มหมัดขวาแล้วก็จับในแล้วก็โดนบิดล้มครับตรงนี้ มีเชือกมาช่วยไว้นิดนึงครับทางด้านโยธินแล้วก็เดินต่อครับ ตามเกมตามสไตล์ของเขาแล้วครับ เตะได้เตะไปขอวงในอย่างเดียวครับสำหรับโยธิน ขอแค่คล้องได้เท่านั้นครับแต่ว่าตอนนี้ครับโดนแข้งขวาของสมิงดำก่อนครับ แข้งขวามาโต้ขวาคืน จับในพยายามจะเดินปั้มในตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับทางด้านโยธิน ขวางหน้าเด้งเข่าซ้ายมาเอาละครับ เริ่มดีขึ้นมาครับโยธิน แข้งขวาติดบัง จับในแข้งขวาเกี่ยวได้ครับดัน ดันเข้าเชือกแล้วครับปักด้วยศอกขวาครับ จับในตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับยังไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการชุมพลแยกออกมาก่อนครับ แล้วก็เดินต่อครับโยธิน เดี๋ยวไปแข้งขวามาพอได้ครับจังหวะนี้จิ้มมันขวาเสียบเข่าซ้ายคืน ขยับเสียบเข่าซ้ายมายัดเข่าขวา พยายามจะเกี่ยวแล้วก็แลกแข้งกันคนละทีครับจังหวะนี้ แม่ไปโดนกล่องดวงใจเล็กน้อยครับ เดินต่อครับโยกเข้าไป นี่ครับแข้งขวายังติดบังครับขยับแข้งขวามาคนละทีแล้วครับ จิ้มขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับของโยธิน เตะขาเจาะยางแล้วก็จับวงในครับตีได้ไหมครับขยมเสียบเข่าซ้ายขวางหน้าเกี่ยวได้ครับลากมา ลากมาแต่ว่ากรรมการแยกก่อนครับเดินต่อเนื่องครับทางด้านโยธิน ถีบขวานำทางเข้าไปครับแข้งขวาติดบัง นี่ครับ นี่ครับถีบขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้ โยนแข้งขวาไปครับนี่เบิ้ลไปสองดอกครับทางด้านสมิงดำ จิ้มหมัดขวา แข้งขวามายัดเข่าซ้าย โยธินยังไม่สนครับเสียบเข่าซ้ายครับ จับใน บิดตกหักขึ้นคอ เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปแม่จังหวะนี้โอ้โห ออกไม่เยอะครับโยธินออกแต่ละทีนี่เน้นๆทั้งสิ้นครับ อาวุธในของโยธินครับ ถีบขวา แข้งขวามาเริ่มเตะ ติดบังซะส่วนใหญ่ครับทางด้านสมิงดำนี่ครับไล่แขน ช่วงปลายยกที่สามครับหมดยกครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับโอ้โหกำลังเข้มข้นครับปล่อยต่อยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่มาดูว่ายกนี้ครับโยธินจะจับในได้หรือไม่ครับพยายามจะเค้นในร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเด้งเข่าขวามาเสียบเข่าขวาอัดเข้าไป โอ้โยธินนี่เดินจับในถือว่าทำได้ดีครับยกที่แล้วแต่ดูว่ายกนี้สมิงดำจะหนีได้หรือไม่ครับ หมุนออกระหว่างแข้งขวาโยธินไม่สนใจครับ จับในอย่างเดียวครับแข้งขวาต่อยขวามาโยธินเดินเบียดเดินชนตลอด นี่ครับศอกขวาปักเข้าไปจับในพยายามจะขึ้นคอเสียบเข่าซ้ายขึ้นคอได้ เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ไม่สนใจครับทางด้านโยธินเตะได้เตะไป นี่ครับขอจับในอย่างเดียวครับลากมาขยมเสียบเข่าซ้าย ยัดเข่าขวาเติมเข้าไปจังหวะนี้ครับโอ้โห ยังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับ นี่ครับแข้งขวาติดบังโยธินเดินต่อเนื่องครับจับใน ขึ้นคอลากมา เสียบเข่าซ้าย พยายามจะเดินจับในนะครับทางด้านโยธิน ขยับเดินถึงตัวเด้งเข่าซ้าย บิดหักเสียบเข่าขวาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โห บิดกระตุกแล้วเติมด้วยเข่าทำได้ดีครับสำหรับโยธิน ยังคงเดินต่อเนื่องครับโยกเข้าไป เตะขวาต่อยขวาสมิงดำถีบซ้ายเบรกไว้ดักแทงขวาตรงนี้ครับ โยธินไม่สนใจครับบิดกระตุกเสียบเข่าซ้ายโอ้โห ลูกกระตุกแล้วก็เติมด้วยเข่าซ้ายของโยธินถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ บรรยากาศบนล็อกนี่เจียวเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ของโยธินแข้งขวาไม่ถึงดักแข้งขวาครับ แล้วก็โดนบิดล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับทางด้านสมิงดำ โยธินเดินต่อแข้งขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้หลุดไปสองทีเสียบเข่าขวายัดเข่าขวามา นี่ครับ ไม่ กล้าไม่กล้าพลาดไม่กล้าหลุดหลวมครับทั้งคู่ ขยับแข้งขวาไม่ถึงแข้งขวาคนละทีครับจังหวะนี้แข้งซ้าย วืดวาดไปหมดนะครับทางด้านสมิงดำ ยังพอมีเวลาครับโยกเข้าไปขยับ แข้งขวาเกี่ยวได้ครับ ดันระยัดแข้งขวาอัดเข้าไปครับโยธินศอกขวามาแข้งขวาคืน โอ้อีกสิบแปดวินาทีสุดท้ายของยกที่สี่ครับ
ก็ยังไม่แพ้นะ
ขยับโยกเข้าไปครับโยธินต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ ผู้เอกนำรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ เหนียบแข้งขวา หมดยกที่สี่ครับแต่พักให้น้ำก่อนครับโอ้โห เดือดเหลือเกินครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับข้ามมาได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ครับ แล้วก็ก่อนปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่ราคาไหลรองอยู่ที่ น้ำเงินครับสามสองเท่านั้นครับมาดูครับว่าจะจบอย่างไรจบอย่างไรครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับ โอ้โหยกสุดท้ายออกมานี่ โอ้โหปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่ทั้งคู่เต้นเลยครับไม่ออกอาวุธเลยครับ ถ้าให้มองกันในสายตาในเวทีครับส่วนตัวผมผมมองว่าสี่ยกโยธินได้เปรียบถูกต้องครับ แต่ว่า ยกสุดท้ายปล่อยตัวออกมาครับบรรยากาศในเวทีนี่ไหลลองครับ แล้วก็ออกมาเต้นทั้งคู่ครับ ถ้าให้ผมเลือกตัวชนะหนึ่งตัวผมก็ยังมองว่าโยธินครับเป็นฝ่ายเดิน จับในดูลูกแข็งแรงแข็งแกร่งดีกว่าครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับแข้งขวาครับหลุดกันคนละทีครับ ในสายตาถ้าให้เลือกความคิดส่วนตัวก็ต้อง ขออภัยด้วยครับถ้า มองต่างกับท่านผู้ชมและแฟนๆทางช่อง YouTube แบบไหนครับ ถ้าให้ผมเลือกผมมองว่าโยธินครับน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ นี่ครับยกสุดท้ายออกมาเตะคนละแข้งคนละทีเท่านั้นครับ
สมิงดำฝ่ายแดงครับชัยชนะมาที่อ้อมน้อย โยธินฝ่ายน้ำเงินครับออกตัวผมเพียงโยธินนะ ผมมองน้ำเงินใครมองแดงคอมเมนต์มาครับไม่ว่ากันครับให้ทางคนอื่นครับ
นี่ครับต่างฝ่ายยกห้าออกมาในเตะกันคนละทีเท่านั้นครับ ต่างฝ่ายต่างเต้นครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็สูงไม่สนนะครับมวยที่ไม่รู้ว่าสูง
เดี๋ยวรอดูครับเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่ห้า
แล้วก็ยกสุดท้ายนี่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
แฟนๆแล้วก็ดูแล้วก็ให้คะแนนไปในใจด้วยครับว่าใครเป็นฝ่ายได้รับน่าจะได้รับการชูมือครับ
แต่ผมมองแต่ผมดูอยู่เวทีนะครับ สมิงดำได้ลูกวงนอกครับอาวุธยาวๆโยธินก็ได้ลูกเดินลูกขยันแล้วก็วงในแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่มุมมองส่วนตัวของโยธินครับ แต่ใครมองสมิงดำชนะก็ไม่แปลกนะ นักกีฬามองแล้วเป็นตูไม่ได้ใจคุณครับผม มีมีบอลเลยครับ
นี่ครับอีก อีกสามสิบวิสุดท้ายของยกที่ห้าครับยกห้านี่ออกมาทั้งคู่นี่ไม่ทำอะไรกันครับเตะกันคนละแข้งเท่านั้นครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเต้น
ให้กำลังใจครับ
ทุกคนมีความคิดส่วนต่างได้ทั้งสิ้นครับไม่ผิดแล้วก็ไม่แปลกครับที่จะมองต่างว่าใครแพ้ชนะ โยธินก็ได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับส่วนสมิงดำก็ได้ลูกขวายาวๆวงนอกฉับฉวยแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ และนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนใบที่สองครับ แล้วก็ดูครับใบสุดท้ายครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือหันไปทางไหนครับ น้ำเงินครับโอ้โห โยธินเอฟเอกรุ๊ปครับเฉือนจากคะแนนสมิงดำบอจากกรุ๊ปไปแบบสุดมันครับโอ้โห